ยุคนี้ถ้าคุณอยากรวยเป็น สิบ ล้านต้องขายสิ่งนี้ครับ คนส่วนใหญ่เวลาขายก็ชอบแบบเอ้ยใครเขาขายอะไรบ้าง ฉันก็ขายอันนั้น หรือบางคนเข้าไปในกระแสตอนที่มันกำลังจะตกกระแสแล้ว แต่ผมอยากจะบอกนะมันมีกระแสหนึ่งที่คุณสามารถนะเกาะไปได้อีก สิบ ปีอะผมว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบ คุณฟังคลิปนี้ตอนไหนก็ตามอะคุณเริ่มธุรกิจแบบนี้ได้ ธุรกิจที่หนึ่งคือธุรกิจความงาม ธุรกิจความงามเนี่ยจะเติบโตไปเรื่อยๆ เพราะว่าประชากรผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ไปอีกนานเลย ไม่ว่าผู้หญิงจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ ถึง ห้าสิบ หกสิบ เราก็ยังอยากสวยอยู่ครับ ดังนั้นธุรกิจเกี่ยวกับความงามเนี่ยสามารถทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นครีม สถานเสริมความงาม เสริมสวยแต่งหน้าต่างๆจำเป็นครับ ผมบอกได้เลย คุณดูง่ายๆ เวลางานแต่งงานทีนะ จริงๆ แต่งหน้าเองก็ได้ แต่ทุกคนต้องไปจ้างแต่งหน้าเพื่อทำให้ตัวเองดูสวยที่สุดที่สามารถทำได้ในงานนะ อันที่สองคือธุรกิจสุขภาพ ธุรกิจสุขภาพที่มีกว้างมากข้างหลังผมเนี่ยก็ธุรกิจสุขภาพคุณเห็นไหมครับ อันนี้คือฟาร์มออร์แกนิกของรีสอร์ทที่ผมมาพักนะครับ ซึ่งฟาร์มนี้คุณเห็นไหมครับว่าผักสวยมากเลย โดยที่ไม่ใช้เคมีทางการเกษตรเลย คือไม่ใช้สารเคมีเลย ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทั้งหมด เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมมุติถ้าคุณพูดถึงนะ ต้นสักต้นหนึ่งอ่ะอย่างเช่นคะน้าหนึ่งต้น ถ้าคะน้าเนี่ยเวลาที่มีสารเคมีอยู่ในตลาดทั่วไปกำหนึ่งอาจจะสิบบาทอ่ะผมไม่รู้ราคานะอ่ะกำหนึ่งสิบบาท แต่ถ้าอันเนี้ยห่อใส่พลาสติกสวยๆ แล้วเขียนคำว่าออร์แกนิกเข้าไป อาจจะกำหนึ่งเป็น ยี่สิบ บาท คุณเห็นไหมคุณสามารถเพิ่มราคาเป็น สอง เท่าได้เมื่อมันเป็นออร์แกนิก คุณสามารถทำให้สินค้าคุณมีกำไรเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าได้ ถ้าคุณรู้ว่ากระแสคนส่วนใหญ่ตอนนี้เขารักสุขภาพแค่นี้เองครับ ดังนั้นกระแสสุขภาพกับกระแสความงามเป็นกระแสที่คงอยู่อย่างน้อย สิบ ปี คุณเกาะกระแสนี้ได้เลยครับ เป็นคำแนะนำของผมยังไง คุณจะสามารถอยู่ได้ แต่ถ้าคุณอยากขายแล้วก็ไม่อยากจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณต้องสร้าง branding ครับ สมมุติว่าแบรนด์กอไก่เป็นถุงพลาสติกแล้วเขียนว่าผักปลอดสารพิษกับขอไข่ มีแบรนด์ติดด้วยว่าอาจจะเป็นจุดๆๆซึ่งแบบหูมีชื่อเสียงมากเลยนะครับ งั้นคำว่าชื่อเสียงคือการสร้าง branding ครับ ถ้าคุณสามารถสร้าง branding ได้ยังไงคุณก็สามารถทำธุรกิจได้นะครับ ดังนั้นใครอยากเรียนคอร์สนี้นะครับ ผมทำเป็นคอร์สออนไลน์ไว้ว่าคุณสามารถสร้าง branding ได้โดยที่ไม่เหมือนใครเลย แล้วไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ เขาเรียกว่าคอร์สนี้ชื่อว่า สิบสี่ วิธีชนะออนไลน์แบบไร้คู่แข่ง แต่ใครบอกว่าอยากเรียนส่วนตัวผมก็เรียนทางออนไลน์ก็ได้ครับ ผมสามารถมี private coaching ออนไลน์ได้ หรือว่าจะมาหาผมที่นครสวรรค์ก็ได้ เดี๋ยวผมรออยู่ที่นครสวรรค์นะครับนะใครสนใจพิมพ์สนใจนะครับ แล้วติดต่อทีมงานมาว่าอยากเรียนแบบออนไลน์ส่วนตัว อยากเรียนแบบเจอตัวส่วนตัว หรืออยากเรียนแบบคอร์สออนไลน์ที่ผมทำไว้ก็ได้ครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันครับ หมอทีมอยากให้คนไทยทำธุรกิจเก่งสู้กับต่างประเทศได้ครับ สวัสดีครับ